ไม่ต้องรอแล้วค่ะ เสียเวลา ถ้าทำ no contact ได้คือทำไปเลยค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่า เฮ้ย อยากลบเบอร์เขา อยากบล็อกเขา อยากปิดเขา ถ้าคุณทำแล้วคุณสบายใจ คุณทำได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปถามคนอื่น เอาที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจ แล้วคุณต้องยอมรับความจริงนะคะ กระบวนการการเยียวยาเนี่ยมันเริ่มจากการที่เรายอมรับความจริง คำว่าเวลาเยียวยาทุกสิ่งอะถูกต้อง แต่ในขณะเดียวกันถ้าตราบใดที่วันเวลามันผ่านไปผ่านไปผ่านไป แล้วคุณยังหลอกตัวเอง คุณยังพยายามหลอกลวงตัวเอง แล้วก็แบบอาจจะไปฟังโน่นฟังนี่ แล้วก็แบบมาให้ท้ายตัวเองว่า เออเดี๋ยวเขาก็คงกลับมา เดี๋ยวเขาก็จะอย่างนั้นอย่างนี้ มันเป็นความฟุ้งซ่าน มันทำให้ อารมณ์สวิงนะคะ ทางที่ดีถ้าคุณตั้งคำถามว่า พี่บล็อกเลยดีไหม พี่ลบเลยดีไหม เอาที่พี่สบายใจเลยค่ะ ถ้าเซนสบายใจที่จะลบที่จะบล็อกที่จะเป็น no contact เซนก็จะทำเซนทำแบบนั้น สบายใจเมื่อไหร่ค่อยปลดบล็อก แต่โดยส่วนตัวเซนเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบบล็อกนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับ feel กับว่าเรารู้ว่าเราเยียวยาตัวเองได้ แล้วเราไม่ใช่คนที่จะมานั่งดราม่า โพสต์เรื่องดราม่าลงในสื่อต่างๆ โพสต์ story เศร้าฟังเพลงอกหัก โพสต์อะไรที่มัน dark dark เซนไม่ทำเซนรู้อยู่แล้ว สิ่งที่เซนจะทำคือเซนจะโพสต์แต่เรื่องดีๆ ต่อให้ feel ข้างในต่อให้ข้างในมันจะรู้สึกแบบเฮ้ยเหงาเศร้าบ้าง อยู่ในระหว่างการเยียวยาตัวเองไม่เป็นไรค่ะ ก็จะส่งแต่พลังงานดีๆออกไป โอเค พูดถึงเรื่องกระบวนการเยียวยา กระบวนการเยียวยามันเกิดจากการที่เรายอมรับความจริง มองเห็นว่าเออ มันเป็นอย่างนี้ เออเขาเป็นอย่างนี้ เราคงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ดังนั้นก้มหน้ายอมรับความจริง โอบกอดแม้ว่ามันจะเจ็บปวด เมื่อคุณเจ็บปวดแล้ว คุณจะเริ่มเข้าถึงสภาวะของการอนุญาตให้ตัวเองได้รับการ healing การ grounding grounding คือคุณยอมรับในสิ่งที่มันเป็นไป healing คือคุณเริ่มเยียวยาจิตใจตัวเอง คุณเริ่มมองเห็น เดี๋ยวคุณก็จะไปเห็น สื่อนั้นคำพูดนี้บทความโน้นหรือคุณมาเห็นคลิปเซนแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องอนุญาตให้ตัวเองได้เยียวยาอย่างแท้จริง และก็ก้าวข้ามเรื่องนี้ไปได้อย่างแท้จริง คุณคะ เขาไม่ตอบ เขาไม่อยากคุย ส่งข้อความไปรัวๆเขาอ่านแต่เขาไม่ตอบคุณ นั่นน่ะคือคำตอบที่ดีที่สุดแล้วที่คุณได้รับ คุณไม่ต้องถามเลยว่า ทำไมเขาถึงไม่ตอบทำไมเขาถึงไม่อยากคุยกับคุณ หรือส่งข้อความไปแล้วเขาอ่านแต่ไม่ตอบมันเจ็บใช่ไหมคะ เซนก็เคยเป็น เจ็บสิคะ มันรู้สึกเหมือนโดนหักหน้ายังไงไม่รู้ มันรู้สึกเหมือนกับเราไม่มีคุณค่ายังไงก็ไม่รู้ มันรู้สึกเหมือนกับว่าเขาไม่เห็นคุณค่าของเราเลย ดังนั้นเลิกค่ะ หยุด ถ้าในเมื่อพี่ทำแบบเดิมๆ คุณทำแบบเดิมๆ แล้วเขามองไม่เห็นค่าคุณนะคะ คุณก็ต้องทำในสิ่งตรงกันข้าม เคยส่งข้อความหาก่อน เคยถามไถ่โน่นนี่นั่นก่อนตลอด เป็นคนที่แบบไล่ล่าเขาก่อน ตอนนี้หยุดเลิกส่งข้อความ เลิกอยากที่จะขยี้หรือเฟ้นหาคำตอบ เลิกที่จะอยากได้การฟิตหรือว่าการตอบโต้อะไรกลับมาจากเขาเลิกเลยค่ะแล้วทำไงคะพูดทุกคลิป ไม่ใช่แค่เซนพูดคนเดียว คนที่เขามีประสบการณ์ด้านความสัมพันธ์แล้วเขาตื่นแล้วเขาเยียวยาตัวเองได้พวกครูบาอาจารย์ทั้งหลายไปศึกษาทุกท่านจะพูดเรื่องเดียวกันคือการย้ายโฟกัสกลับมาที่ตัวเรา reclaiming your energy ค่ะ เรียกคืนพลังงานเรียกคืนพลังชีวิตเรียกคืนความรักความเอาใจใส่ที่คุณเคยส่งออกไปข้างนอกที่คุณส่งไปให้คนอื่นที่คุณส่งไปให้คนคนนั้นเอากลับมาที่คุณค่ะ เรียกคืนกลับมาให้หมดเลย เรียกพลังชีวิตของคุณกลับคืนมาค่ะ คุณรู้ไหมว่าคุณส่งความรักออกไปรักเขามาก คุณรู้ไหมว่าคุณพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะเป็นที่พอใจให้เขาพอใจให้เขารักให้เขาชอบให้เขาโน่นนี่นั่น แต่คุณลืมตัวเองอ่ะคุณลืมคนที่อยู่ข้างในอ่ะคุณลืมเด็กน้อยในตัวเองที่เขาก็แบบ ต้องการความรักจากคุณอ่ะ คุณต้องกลับมาเอาใจใส่ตัวเองมาดูแลตัวเองค่ะทั้งภายนอกและภายในโดยเฉพาะภายในนะคะโดยเฉพาะภายในคุณจะต้องเฟ้นหาแสวงหาไม่ว่าจะเป็นการอ่านบทความดูฟังพอดแคสต์ดูคลิปหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเป็นการ เยียวยาจิตใจและทำให้จิตใจของคุณหนักแน่นคุณจะฟังธรรมะ หรือคุณจะฟังอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอเพียงแค่สิ่งนั้นน่ะมันจะต้องเป็นประโยชน์เป็นน้ำหล่อเลี้ยงชโลมใจและจิตวิญญาณของคุณมันจะต้องทำให้คุณเนี่ยเกิดปัญญาแล้วยกระดับฐานจิตของคุณขึ้นมา พอคุณยกระดับฐานจิตของคุณขึ้นมาคุณมองเห็นคุณเริ่มให้อภัยคุณเริ่มเข้าใจในสิ่งที่มันเป็นไปคุณเริ่มเข้าใจว่าเฮ้ยนี่แม่งสัจธรรมชีวิตว่ะ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน สิ่งที่เราคิดว่ามันจะเป็นแบบเนี้ยเราคาดหวังว่ามันจะเป็นแบบเนี้ยที่ผ่านมา เมื่อเวลาผ่านไปมันกลับเปลี่ยนแปลงไปไม่มีอะไรที่จะแน่นอนไม่มีอะไรที่เราจะแบบฟันธงได้เลยว่ามันจะเป็นแบบนั้นแล้วก็ยังคงอยู่ในสภาวะนั้นแม้แต่ร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงไปทุกวันทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะ โห เนี่ยคือแบบจมมาก่อนนะคะเข้าใจเลยจมมามาก เข้าใจเลยว่าความรู้สึกมันเป็นยังไง และอีกอย่างนะคะเวลาที่คุณไปให้คุณค่าเขามากจนเกินไปแล้วคุณไม่ได้รับตอบกลับมา ตัวตนของคุณน่ะความเป็นของคุณน่ะ มันไม่ได้ดั่งใจไงคุณก็เลยเสียใจไงคุณคาดหวังว่าเขาจะต้องทำแบบนั้นเขาจะต้องเป็นแบบนี้ เขาจะต้องเปลี่ยนไปเป็นอย่างโน้นคุณถึงจะมีความสุขไง พอได้เข้าใจว่าวันหนึ่งเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้เลย เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เขาเป็น เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสันดานของใครได้ถ้ามันเป็นอย่างนั้นมันก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วสุดท้ายแล้วเราต้องเข้ามายอมรับเพื่อให้ตัวเองนี่แหละเบาโล่งโปร่งสบายเอง มันก็เป็นอย่างนี้สิวะ นะ ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละ เราจะไป สั่งให้เขาเลิกเจ้าชู้ได้ไหมก็ไม่อ่ะก็คนมันเจ้าชู้มันอยากจะเจ้าชู้มันก็จะเจ้าชู้ไปอยู่วันยังค่ำอะค่ะ นะคะ ที่สำคัญคือในเมื่อคุณเปลี่ยนเขาไม่ได้เปลี่ยนใครไม่ได้เปลี่ยนอะไรภายนอกไม่ได้คุณเปลี่ยนโลกภายในคุณค่ะคุณเปลี่ยนจากข้างในคุณค่ะ คุณเอาเวลามาแบบ nurturing ตัวเองสิคะ ทำให้ตัวเองเลอค่าจากข้างในค่ะ ไม่ใช่แค่แบบเลอค่าแบบไม่ใช่แค่ดูสวยจากภายนอกนะไม่เกี่ยวกับเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกเลยโอเครูปลักษณ์ภายนอกมีส่วนในการที่จะทำให้คนชอบคนมอง first impression อะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าต่อให้คุณสวยคุณหล่อแค่ไหนแต่ถ้าข้างในคุณมันไม่ได้อะ มันก็ไม่โอเค เนี่ย เป็นเรื่องของภายในล้วนๆเลยค่ะ work on yourself ค่ะทำงานกับตัวเองค่ะ พัฒนาตัวเองจากข้างในฝึกทางเรื่องของจิตวิญญาณนะลองไปศึกษาดูนะคะ ในช่องทางต่างๆมีเยอะแยะมากมายให้เราได้เรียนรู้ดีกว่าที่จะแบบวันๆมานั่งไถแต่ฟีดดูอะไรก็ไม่ฟุ้งซ่านยิ่งดูยิ่งฟุ้งซ่านยิ่งดูยิ่งไถยิ่งดึง energy เนี่ยเป็นคนที่เวลาที่มาโพสอะไรเซนก็จะโพสแล้วจากนั้นก็จะออกไปแล้วจะมีเวลาเป็นช่วงเป็นช่วงที่เซนจะเข้ามาตอบคำถามแล้วเซนก็จะออกไปเลยแล้วเซนเปิด restrict mode ด้วยนะในช่องนี้นะคะใน TikTok ในเซนเปิด restrict mode คำว่า restrict mode คืออะไรเป็นโหมดที่ควบคุมในการที่ว่าเราจะได้รับรู้เรื่องอะไรจะเป็นความสนใจของเราเท่านั้นซึ่งเรื่องที่แชร์มาเนี่ยจะไม่มีข่าวลบเลยค่ะในฟีดเซนจะไม่มีข่าวลบเลยในฟีดเซนจะมีเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองพัฒนาจิตใจการทำสมาธิการพัฒนาอารมณ์ความรู้สึกการพัฒนาจิตวิญญาณเรื่องความรักความสัมพันธ์เรื่อง humanity เรื่องจิตวิทยาโน่นนี่นั่นมันจะเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมดเลย อันนี้คือเซน protect energy ตัวเองมาก ดังนั้นคุณก็ทำได้เช่นกัน ให้คุณเลอค่าจากข้างในค่ะไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยู่ที่ไหนทำอะไรเป็นใคร นะคะ ขอให้คุณอะชิปจากข้างใน ไม่เกี่ยวกับโลกภายนอกนะคุณต้องเปลี่ยนจากข้างในพอคุณเปลี่ยนจากข้างในคุณเห็นว่าตัวเองดีขึ้นคุณเลอค่ามากขึ้นคุณนิ่งได้คุณนิ่งเป็นคุณไม่ไล่ล่าใครอีกแล้วคุณไม่ตามใครอีกแล้วคุณรักตัวเองได้แล้วคุณเคารพตัวเองโคตรๆเนี่ย พลังมันกลับมาที่คุณ ในเมื่อเขาไม่ให้ความชัดเจนคุณคุณก็ไม่ต้องไปชัดเจนกับเขาไม่ต้องทำอะไร เขา คุณทักไปแบบยาวๆใช่ไหมแต่เขาตอบมาสั้นๆต่อไปก็หยุดค่ะไม่ต้องพิมพ์แชทหนักขวาการที่พิมพ์แชทหนักขวาพิมพ์ข้อความยาวๆเว่นเวอร์ไปมันน่ารำคาญ นี่ทำมาหมดแล้วค่ะพอเราไปย้อนดูตัวเองอุ๊ยทำไมกูทำอะไรมันน่ารำคาญขนาดนี้ว่าพิมพ์ข้อความเป็นพารากราฟเนี่ย ถ้าแบบทำเป็นมีมนี่คือแบบข้อความยาวแบบยาวยาวยาวทะลุมือถือออกมาเลยนะยาวเป็นสลิปแบบเคยเห็นใบแท็กส่งสินค้าไหมยาวขนาดนั้นเลยค่ะ มันน่ารำคาญจริงๆนะ แล้วก็เลิกเรียกร้องความสนใจ เลิกเรียกร้องความรักจากใคร เลิกเอาความสุขของตัวเองไปไว้ที่การที่จะต้องมีใครมารัก การที่ต้องมีใครมายอมรับ การที่ต้องมีใครมา ให้ค่าคุณ วันนี้ถ้าคุณให้ค่าตัวเองออร่าคุณมันกระจายออกมา ทุกคนเขาจะสัมผัสได้ค่ะว่าเฮ้ยเนี่ย คนนี้ออร่ามันดี คนนี้เขารักตัวเอง หมาแมวมันยังสัมผัสได้เลยคุณ ถ้าคุณเป็นคนมีเมตตาออร่าคุณดีจิตใจคุณดีไม่มัวหมองนะ หมาแมวผีเสื้อยังบินมาหาคุณเลย จริงๆนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เซนสัมผัสได้ ช่วงถามว่าเซนมีช่วงที่ อารมณ์ดิ่งมีช่วงที่อารมณ์ร้อนมี อย่างล่าสุดเซนเจอประเด็นโดนใส่ร้าย เซนก็ปี๊ดแตกเหมือนกัน เซนก็ต้อง protect ตัวเอง คือถ้าเราผิดเราก็ว่าไปตามผิด แต่เราไม่ผิดเรายิ่งมาใส่ร้ายเรามาพูดอย่างเงี้ย มันรุนแรงเรารับไม่ได้ เซนก็ ฟันโชะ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 เหมือนกันนะคะ คือเรา strong เรา stand tall เรายืนหยัดเพื่อตัวเอง เราจะไม่ให้ใครมากลั่นแกล้งเรา เราจะไม่ให้ใครมาเอาเปรียบเรา เราจะไม่ให้ใครหน้าไหนทั้งนั้น มาสร้างความไม่ยุติธรรมกับเรา เราไม่ใช่คนดีเกินไปเซนเป็นคนดีนะ แต่เซนไม่ใช่คนดีขนาดนั้นค่ะ เนี่ยกล้าพูดเลยว่า ฉันไม่ใช่คนดีจนเกินไป แต่ฉันเป็นคนดี คุณก็เช่นกัน Don't be too nice ค่ะ but always kind คือแบบเวลาเราเจอผู้คนเราไม่รู้ว่าคนแต่ละคนเขาผ่านอะไรมาบ้าง ดังนั้นอ่ะจงแบบดีกับพวกเขา มีเมตตา มีจิตใจที่ดีกับพวกเขา ไม่ judge ไม่ตัดสินผู้ใดทั้งนั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีใครล้ำเส้นคุณ คุณจะต้องมี boundary มีขอบเขตที่ชัดเจนว่าอันนี้ได้แต่อันนี้ไม่ได้นะ นะคะ คุณจะไม่ใช่ว่าใครจะอะไรกับคุณก็ได้นะ ไม่นะ แล้วคุณก็ต้องจะต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมนะ นะคะ โอเค พูดไหลไปเรื่อยเลยอะ ถ้าชอบก็กดติดตามนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนช่องมาแล้วก็ส่งของขวัญมาให้นะคะ ก็เดี๋ยวก็คิดว่า ต่อไปอาจจะมีการทำ ในหน้า TikTok นะคะ ในอนาคตก็หวังว่าจะไม่แอนตี้การขายกันเนาะเข้าใจกันเนาะว่าแบบเราก็ต่างคนต้องแบบทำงานหาเงินต้องกินต้องใช้กันต้องใช้ชีวิตกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพ คอมเมนต์ด้วยพลังงานดีๆ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ ผ่านทุกอุปสรรคปัญหาเรื่องความรัก ให้ได้พบรักที่ดี ให้ได้พบคนที่ดี ให้ได้พบคนที่คู่ควรและเหมาะสมกับคุณค่าในตัวคุณ ขอบคุณมากค่ะ